หยุดคิดไม่ได้อ่ะไอ้พวกนี้ส่วนมากปสดนั่นนะ ประสาท แล้วถามว่าในชีวิตเราเนี่ยเป็นไหมอ่ะ เป็น แต่ยังโชคดีที่เราเป็นบางเวลา แต่ถ้าให้ดีแล้วควรเป็นไหมสักเวลาหนึ่งนะ ไม่ควร ไอ้คิดน้อยจำมากยังน่ารักกว่านะ ใช่ไหมยังพอคิดกับเขาเป็นนะ ถึงแม้คิดน้อย แต่พวกนี้แย่สุดนะคิดมากและจำน้อยเพราะอะไรมันสับสนนะมันจะจำอะไรได้สักอย่างไหม มันยังจำไม่ได้แต่กี้กูคิดอะไรไปแล้วมันยังเสือกคิดซ้ำอีกเลย ก็เด็กคิดซ้ำคิดซาก เออมันเบลอนั่นน่ะมันไม่เคยจำเลยอะว่ากูคิดอะไรไปแล้วมันก็คิดวนอยู่ตรงนั้นน่ะเหมือนพายเรืออยู่ในอ่างนั่นน่ะ แล้วมันก็ปสดไหมล่ะเพราะสมองมัน error เออเออเหรอ ฝรั่งว่า error พวกเราบอกเออเหรอ อันเดียวกันใช่ไหมนะ เออไม่ใช่อ๋อเหรอนะ เออเหรอ มนุษย์ประเภทที่สามได้แต่นึกไม่ฝึกคิด ที่บอกว่ากูคิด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 ความจริงไม่ได้คิดนะกูนึกเอาทั้งนั้นเลย คิดนี่ มันต้องใช้สมองนะแต่ถ้านึกเนี่ยไม่ต้องใช้ จิตเราก็มีคุณสมบัติที่จะนึกเอาได้เองนึกเอาคิดเองได้ด้วยจิตของเราไม่ต้องใช้สมองเลยเพราะจิตวิญญาณของเราตอนที่เป็นรูปธรรมอิสระที่ยังไม่ได้มาปฏิสนธิกับกายสังขารนี้จิตวิญญาณเราจะเรียกว่าจิตวิญญาณไม่ได้ถ้าไม่มีจิตสำนึกเป็นของตนเอง หนึ่งในหกของจิตสำนึกก็คือจิตที่สามารถนึกคิดด้วยตัวเองได้ ถ้าจิตวิญญาณนึกเองคิดเองไม่ได้มันจะไปไหนถูกไหมล่ะ ไม่ถูกไปนิพพานก็ไม่ถูกมันต้องนึกเองได้คิดเองได้เนี่ยแต่พอมาอยู่ในกายสังขารเนี่ยนึกได้คิดได้แต่ต้องให้ใช้สมองเป็นตัวช่วยด้วย นึกออกไหมให้ใช้สมองเป็นตัวช่วยเพื่อทำให้มนุษย์เรานั้นสามารถแสดงออกในทางกายภาพได้ใช่ไหมใช่ไหม ถ้านึกด้วยจิตเนี่ยมันทำทางจิต แต่ต้องคิดด้วยสมองเพื่อให้ทำทาง ทางกาย เราเป็นคนกี่มิติล่ะสองมิติแต่ไอ้นี่พอทีอย่างเงี้ยเสือกใช้แต่จิตนึกเอานึกไปเรื่อย แล้วก็ไม่ได้ใช้สมอง คนช่างนึกมีอยู่สามจำพวกถามตัวเองดูว่าเป็นพวกไหน หนึ่งนึกออก พวกที่พวกที่ชอบนึกออก นึกออกก็คืออาศัยประสบการณ์เก่าๆแต่อดีตหากินกับของเก่า ประเภทกูนึกออกแล้ว ว่ามันต้องทำแบบนี้เพราะกูเคยทำแบบนี้มันต้องทำงี้เพราะกูเคยเห็นเขาทำอย่างนี้ ไอ้พวกนึกออก เป็นไหมเราเป็นไหม เป็นเป็นเป็นพูดค่อยอย่าพูดค่อยฮะ แล้วอย่างนี้ถือว่าคิดไหมล่ะ ไม่ได้คิดเลยใช้ประสบการณ์เดิมๆในอดีตที่ตัวเองพบมาโดยตรงมั่งพบมาโดยอ้อมมั่ง โดยตรงฝรั่งมันบอก direct direct experience แปลว่าประสบการณ์ตรง ถ้าประสบการณ์อ้อมเห็นเขาทำเห็นเขาพูดเห็นเขาคุยมากูเลยทำตามมั่งอย่างนี้เขาเรียก indirect experience experience แปลว่าประสบการณ์โดยอ้อม ก็นึกออก คนช่างนึกจำพวกที่สองคือนึกเอา นึกไม่ออกอ่ะ เพราะว่าไม่มีประสบการณ์ไม่มีข้อมูลแต่กูก็ต้องพยายามจะนึก คำว่านึกเอาเนี่ยแปลว่า น่าจะอย่างนั้นน่าจะอย่างนี้ ลองดูสิถ้าจะทำนะนึกได้ลองทำดูสิน่าจะอย่างนั้นน่าจะอย่างนี้ maybe possible อาจเป็นไปได้ or maybe impossible หรืออาจจะเป็นไปไม่ได้ ภาษาฝรั่งมันสร้างสูตรขึ้นมาสูตรเขาเรียกสูตรเกี่ยวกับ prop ไม่ใช่ problem problem นั่นปัญหานะ มันบอกสูตรเกี่ยวกับ prop probability แปลว่าความน่าจะเป็น ถ้ามีความน่าจะเป็นเป็นบวกมากมันบอกมันทำเลย เป็นบวกมากนี่ไม่ใช่บวกร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันทำเลยถ้าบวกมากกับลบแต่ถ้ามันเป็นลบมันยังไม่เสี่ยงทำ มันการนึกเอานี่แปลว่า ชัวร์ป้าไปยังอ่ะ ยัง นึกว่าน่าจะอย่างนั้นน่าอย่างนี้ภาษาฝรั่งเรียก learn to do right by wrong ลองผิดลองถูกไปเรื่อย ทำผิดก่อน แล้วไม่ทำ ไปทำอย่างอื่นต่อไปจนกว่าจะ ถูกต้อง <laughs> อย่างนี้เขาเรียกใช้จิตนึก นึกเอา เราเป็นแม่ เป็นไม่เป็นเป็นอีกแล้วครับท่าน ยังไม่ได้คิดเลยนี่เนี่ยสองอย่างนี้แค่นึกเอาก็ดำเนินชีวิตได้แล้วใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมนึกออกเอาประสบการณ์มาใช้นึกเอาคือเดาเอา <laughs> ใช้ verb to do and verb to เดา ฝรั่งใช้ verb to do แต่กูใช้ verb to เดา นึกที่สามคือนึกเอง นึกเองนี่หมายถึง นึกเรื่องของคนอื่น นึกแทนคนอื่น นึกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนอื่น นึกเอานี่นึกนึกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวเองใช่ไหมตัวเองอยากรู้หรือเรื่องของตัวเองแต่ถ้านึกเองหมายถึง คิดแทนคนอื่นเขา กูว่าที่มันทำได้อย่างเงี้ยแสดงว่ามันต้องอย่างนี้แง่แง่ นึกเอาเองเท่านั้นเลยแล้วถูกหรือผิดอ่ะ ผิด เพราะขนาดจิตตัวเองมันยังไม่รู้ตัวมันเองว่าเป็นยังไงมันเสือกจะไปเดาจิตชาวบ้านเขาว่าเขาจะเป็นยังไง เห็นไหมล่ะ แล้วเราเป็นไหมบางทีเราเป็นไหมเนี่ย โอ้เป็นทั้งสามอย่างเลยแล้วเนี่ย ถ้าเรามีสามอย่างนี้มนุษย์มักจะหลงตัวเองทันทีเขาเรียกตกหลุมพรางทันทีเลย ว่า กูได้ใช้สมองแล้ว เห็นไหมไอ้ตัวที่หน้าเหมือนมนุษย์ที่อยู่ตรงพระแท่นที่ประทับของพระบิดาคือจิตวิญญาณของเราเองเนี่ย ไอ้ที่หน้าเหมือนมนุษย์น่ะ เราแทบจะไม่ได้ใช้เลยนั่นนะ ใช้แต่จิตของเราเท่านั้นเองใช่ไหมใช้แต่จิตตะกี้ไอ้ pineal gland อย่างเดียวเลยต่อมนี้มันถึงบวมไง เพราะใช้มันบ่อยมากเลยใช้จนบวมนะ นึกออกนึกเอานึกเองแต่ส่วนใหญ่จะนึกในเรื่องบวกหรือลบ ลบทั้งนั้น ไอ้ทีเรื่องชั่วๆแล้วจำแม่น ไอ้เรื่องดีๆแต่เสือกลืม ใช่ไหมในชีวิตอ่ะ จำแต่เรื่องชั่วๆนี่ทุกข์หรือสุข ทุกข์แทนที่จะจำเรื่องดีๆจะได้มีความสุข จำอารมณ์ที่ดีๆจะได้มีความสุขไหมถ้ากูโกรธใครนะกูจะแค้นมันจนวันตายเลย นะแล้วถ้าวันตายยังไม่ได้ดีลีทนะฮะไม่ได้ชำระออกพอกลับมาเกิดใหม่ก็กลายเป็นพยาบาทเขาเลย ใช่ไหมเอาหัวโขกกระจกรถ สลบไปแล้วก็กดจมน้ำตายแล้วเอาตังไปนะ ใจร้ายไหม มันน่ะเรามองว่าใจร้ายนะแต่แค้นมาก แค้นมากก็เลยดูเหมือนใจร้าย กฎแห่งกรรม เพราะเคยหมุนกรรมจักร กัปปะวัฒนสูตรมา มันจะหยุดได้ก็ต่อเมื่อโหสิ โหสิ ไม่พูดนะเอาเรื่องนี้ดีกว่า จงอย่าเป็นเพียงแค่นึก โดยใช้อารมณ์รู้สึกเป็นเครื่องชี้นำ ไม่งั้นเราจะเข้าถึงการใช้สมองใช้สติปัญญาของสมองไม่ได้ เราจะหมุนธรรมจักรกัปปะวัฒนสูตรไม่ได้ มันจะไม่สุด หมุนแค่ครึ่งครึ่งกลางกลาง โลกก็เลยเพี้ยนเพี้ยนนะ ต้องหมุนไปให้เข้าถึงการใช้ สมองที่หน้าเหมือนอะไรนะ <laughs> สติปัญญาที่เหมือนหน้าสิงครับสิง นะ ถ้าถามสามารถถึงอินทรีย์กำลังบินได้ดีไหมดีแต่ยากนะ ยากพระพุทธเจ้าต้องเกิดมาตั้งห้าร้อยกว่าชาตินะพระองค์ถึงจะทำได้นะ ใช่ไหมห้าร้อยกว่าภพชาตินะ ของพวกเราเกิดมาเป็นพันแล้วนะ <laughs> เรายังเรายังพัวพันนุงนังอยู่เลยเรายังถึงไม่ได้เลยนะ เราประเภทรถไฟใช้ไม้ฟืนครับ ของพระพุทธเจ้าประเภททรงใช้รถด่วน เดี๋ยวนี้เขาใช้จานบินกันแล้วนะ มนุษย์นึกด้วยจิต แต่ต้องคิด ด้วยปัญญาของสมอง จำไว้นะครับ ระดับสติปัญญาของมนุษย์นะฮะในในพูดไปแล้วนะฮะระดับที่หนึ่งเรียกว่าสัญชาตญาณโอเคการสมองนะการสมองเนาะ ที่เป็นหน้าเหมือนโคนั่นแหละเป็นสัตว์ชั้นต่ำที่สุดนะครับสติปัญญานี่คือสมองซีกซ้ายใช่ไหมหน้าเหมือนมนุษย์เพราะฉะนั้นมนุษย์ส่วนใหญ่เขาถึงสอนว่าให้ใช้สติปัญญาพูดอยู่เรื่อยแต่ไม่มีใครสอนให้ใช้ปัญญาญาณสักทีก็มีแต่พระบิดากับอาจารย์นี่แหละมาสอนท่าน ยกระดับสติปัญญาไปสู่การใช้ปัญญาญาณกดปุ่มใช้สมองซีกขวาให้ได้ทำง่ายๆละวางกิเลสปฏิเสธตัณหาแล้วก็หาวิธีคิดให้เป็นสร้างกระบวนการคิดด้วยการใช้ปัญญาของสมองให้เป็นเดี๋ยวจะสอนให้ว่าจะคิดด้วยสมองนี่ทำยังไงกลับไปไปรีบฝึกซะ ไม่เก็บตังค์นะเนี่ยให้ฟรี <laughs> แต่กี้บอกถามว่าแพงไหมกี่หมื่น เรื่องนี้คือเรื่องที่จะเป็นที่จะไปอยู่ในหนังคุณว่าดีไหมเนี่ย สอนคนทั้งโลกเลย ปัญญาญาณ คือสมองซีกขวาที่หน้าเหมือนสิงที่เราพูดตะกี้นี้ ประการที่สี่อริยญาณหรือโพธิญาณคือสมองส่วนกลางสมองส่วนกลาง โอเคนะหัดเขียนไวๆนะเพราะเวลาน้อยการคิดให้ซะหน่อยเป็นของแถมเชิงวิชาการการคิด thinking นิยามที่อาจารย์ปริญญาสอนลูกศิษย์ทั่วประเทศอาจารย์สอนว่าการคิดคือกระบวนการใช้สติปัญญาของสมอง เพื่อวัตถุประสงค์บางอย่าง ไอ้คนที่คิดมากคิดสเปะสปะคือคนที่คิดแล้วไม่รู้ว่าวัตถุประสงค์ของการคิดของตัวเองคืออะไร ไม่รู้ว่าเป้าหมายของการคิดคืออะไรเข้าใจไหม คิดเรื่อยเปื่อย พวกคิดมาก แล้วก็สับสน ไม่รู้จักเรียงลำดับปัญหาที่จะคิด ก็คือไม่รู้จักเรียงลำดับความคิดว่าควรจะคิดเรื่องไหนก่อนเรื่องไหนหลังเข้าใจไหม ต้องวิเคราะห์ปัญหาวิเคราะห์เรื่องที่จะคิดก่อนแล้วจัดลำดับให้สมองมันจะคิดได้ทีละเรื่องเท่านั้น ไม่ใช่ยัดเข้าไปทีละหลายๆเรื่องมันจะเออเหรอ ผ่าน คิดว่าเข้าใจ กระบวนการใช้สติปัญญา สำคัญนะอันนี้จดให้ทันนะเพราะจะไปเร็วๆนะสำคัญนะตรงเนี้ยสำคัญมากๆเลยเพื่อที่จะไม่เป็นแค่นึกสามประการคือนึกได้นึกเอานึกเองแล้วก็ดำเนินชีวิตได้ที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตของท่านมั่งมั่งคั่งมั่นคงมาถึงขนาดเนี้ยแล้วใช้ปัญญาไม่เป็น คุณว่าฟลุกไหมนะ เฮงไหม เฮงซี่ ยังไม่ได้ใช้ปัญญาอย่างแยบยลเลยชีวิตเอาตัวรอดมาได้ขนาดนี้ถ้าไม่อาศัยแรงบุญแล้วเรียกว่าอะไร ทำบุญไว้เยอะๆมันช่วยได้ตรงนี้แต่ถ้าทำบุญแล้วปัญญาก็ต้องมีด้วย เราจะได้มีชีวิตที่แยบยลกว่านี้ขนาดคุณเฮงนะนึกเอานึกได้นึกเอานึกเองแล้วเอาชีวิตรอดมาได้ถึงขนาดนี้ ถ้าคุณเก่งคิดคือฉลาดคิด เข้าไปด้วย ชีวิตคุณที่ผ่านมาจนถึงวันนี้มันจะสวยงามกว่านี้ไหม อย่าเสียดายนะห้ามเสียดายเวลาผ่านไปแล้วเอาคืนไม่ได้เริ่มใหม่ตั้งแต่วันนี้เดี๋ยวนี้ที่นี่เลยดีไหมอ้าวสอนวิธีคิดครับ หนึ่ง ทำจิตให้สงบ จำไว้นะครับถ้าเวลาจะคิดด้วยการใช้สมองทำจิตให้สงบก่อนถ้าจิตยังไม่สงบอย่าดันทะลึ่งไปคิด ทำจิตให้สงบถ้าจิตยังไม่สงบอย่าคิดอะไรทั้งนั้นเพราะคิดแล้วไม่มีประโยชน์หรือบางทีคิดผิดด้วย และจะซวยเอา ไม่เอา ทำจิตให้สงบเพราะจิตเราเนี่ยเวลาสงบมันจะมีอารมณ์รักอารมณ์เดียวมันจะมีความรักความรักก็คือความสงบที่เป็นคลื่นจิตที่มีความถี่สูงที่เป็นคลื่นบวกโอเคความรักหมายถึงความสุขก็คือความรักคลื่นชนิดเดียวกัน มันคุณต้องทำจิตให้สงบถ้ามีเรื่องทุกข์มีเรื่องอะไรต้องละทิ้งละวางไว้ให้หมดซะก่อน จิตถึงจะมีพลัง เซลล์สมองของเรามันจะตื่นตัวขึ้นมาเพื่อสร้างคลื่นไฟฟ้าแม่เหล็ก ที่เราเรียกว่าสติปัญญาให้เราใช้ได้เนี่ยก็ต่อเมื่อจิตเรามีพลังอำนาจในการสั่นสะเทือนเป็นคลื่นความถี่สูง ถ้าคลื่นความถี่สูงมากเท่าไหร่มันจะทำให้เราใช้สมองซีกขวาได้ มากเท่านั้นไม่งั้นมันจะไปใช้แต่ซ้ายเราก็จะได้ปัญญาขยะ ปัญญาขยะคือคิดหาแต่สิ่งที่มีตัวตนเราจะยึดติดกับอัตตา ถ้าอธิบายไม่เป็นตัวตนไม่เป็นรูปธรรมกูจะไม่เข้าใจเพราะอะไรเพราะกูยังใช้สมองซีกซ้ายอยู่ไง ถ้าอธิบายเป็นปรัชญาเป็นภาษาธรรมะกูนึกไม่ออกอ่ะกูคิดไม่ออก คิดไม่ออก เพราะกูใช้สมองซีกขวายังไม่ได้ยังเอ๋อเหรออยู่เลย นะสมองซีกซ้ายมันเอ๋อเหรอเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ถนัดกับการคิดสิ่งที่ไม่มีรูปธรรมไม่มีตัวตน นี่คือสิ่งสำคัญมันคนที่เรียนธรรมะไม่รู้เรื่องเพราะว่ากดปุ่มใช้สมองซีกขวาไม่ได้ใช้สมองหน้าสิงยังไม่ได้ใช้แต่หน้ามนุษย์กับหน้าโค โคคือวัวน่ะ วันนี้แฉหมดเลยนะเนี่ย แฉหมดเลยนะเนี่ย ดีไหมดีไหมดีคุณจะได้รู้ว่าที่อาจารย์สื่อกับพระบิดาได้เพราะอาจารย์ใช้ปัญญาซีกไหนหน้าเหมือนอะไรคุณจะได้เข้าใจว่าอาจารย์ไม่ได้โกหกคุณเพราะรู้ว่าทำยังไงไง ก็เลยสอนคุณมั่ง นะลองดูนะทำจิตให้สงบนะขั้นที่หนึ่งสมมติสมมติว่าตอนนี้สงบแล้ว จิตสงบคือจิตว่างไปจากความทุกข์ระทม ว่างไปจากความเศร้า ว่างไปจากกิเลสตัณหาความโลภโกรธหลงทั้งหลายทั้งปวงและความสับสนสงสัยอะไรไม่มีแล้วว่างหมด ภาษาฝรั่งใช้คำว่า zero base zero ที่แปลว่าศูนย์นะ base แปลว่าพื้นฐาน zero base แปลว่าคิดจากความเป็นศูนย์คือคิดจากจิตที่สงบที่ว่าง ว่างไปจากทุกสิ่ง